เมื่อประมาณเดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยครับ Pharrell Williams ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมา ตัวเพลงเนี่ยผมเชื่อว่าใครหลายๆ คนก็เคยฟังมาบ้าง แต่สำหรับผมเนี่ยสิ่งที่มันโดดเด่นและน่าสนใจไม่แพ้เพลงนี้ก็คือมิวสิกวิดีโอเนี่ยครับที่ต้องบอกเลยว่ามี visual style ที่โคตรเท่วันนี้ผมจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเบื้องหลังเทคนิคและกระบวนการทำงานของมิวสิกวิดีโอเพลง Cash In Cash Out ของ Pharrell Williams featuring กับ twenty-one Savage กับ Tyler the Creator
Straight up. Cash in, cash out, cash in, cash out.
ก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องเทคนิคของวิดีโอตัวนี้เนี่ยครับผมอยากจะมาเล่าเกี่ยวกับทีมงานนะครับว่าใครมีส่วนร่วมกับมิวสิกวิดีโอตัวนี้บ้างเพื่อให้เครดิตพวกเขากันหน่อยมิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับกำกับโดยฟองซัวลูสเลตฟองซัวลูสเล่ฟองซัวลูสเลตฟองซัวถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับควบคุมการผลิตโดยทีม Division และทำงานด้าน Visual Effect โดยทีม Electric Theater Collective ตัวฟองซัวผู้กำกับเองเนี่ยผ่านผลงานมาแล้วมากมายครับทั้งโฆษณา Nike Apple Diesel Rolling Stone ส่วนทีม Electric Theater Collective เนี่ยก็เป็นทีม Visual Effect ที่ base อยู่ที่ลอสแองเจลิสมีผลงานมากมายเช่นกัน ทั้งงาน Visual Effect ด้านภาพยนตร์ โฆษณาไปจนถึงมิวสิกวิดีโอครับ อย่างโฆษณาล่าสุดที่ผมจำได้เนี่ยก็เป็นโฆษณาของ Coca-Cola ครับ ซึ่งอันนั้นมีการผสมเทคโนโลยี เอ ไอ เข้าไปในโฆษณาด้วย ผมว่าเป็นอีกโฆษณาที่เจ๋งเลย ซึ่งทีม อี ที ซี เนี่ยแหละครับก็เป็นเบื้องหลังของโฆษณาตัวนั้น ก่อนอื่นผมอยากจะเกริ่นนิดนึงครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้รู้หรือกูรูด้านการถ่ายหนังหรือเทคโนโลยี Visual Effect อะไรครับแต่ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่หลงใหลและรักการเล่าเรื่องผ่านภาพจะพยายามสรรหาเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกัน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมจะว่าไป เอ็ม วี นี้มันก็ออกมาปีกว่าๆแล้ว แล้วทำไมผมถึงอยากจะเล่าเกี่ยวกับ เอ็ม วี นี้เพราะว่า Visual Style แบบนี้ครับเราเห็นได้ไม่บ่อยมากนัก แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมยกให้เป็น เอ็ม วี ที่ดีที่สุดในปีที่แล้วที่ผมชอบเลยซึ่ง เอ็ม วี นี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Zoetropes Zoetropes ถือเป็นเครื่องมือแอนิเมชันในยุคแรกๆเลยครับที่ใช้การผสมภาพนิ่งค่อยๆขยับให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหว ถ้าเรานึกไวๆเนี่ยก็นึกถึง flipbook ที่เราเคยทำตอนเด็กๆครับที่เราวาดรูปทีละหน้า flip ไวๆเนี่ยมันจะเห็นภาพที่เคลื่อนไหวไปมา ซึ่งหน้าตาของ Zoetrope เนี่ยดั้งเดิมมันเป็นทรงกระบอกที่มีภาพนิ่งอยู่ข้างในครับภาพนิ่งก็แตกต่างกันเล็กน้อยตามอิริยาบถที่อยากให้มันเคลื่อนไหวครับและเมื่อหมุนที่ความเร็วให้ภาพเนี่ยมากกว่า สิบสอง ภาพต่อวินาที สมองเราเนี่ยก็จะรับรู้เป็นภาพเคลื่อนไหวนั่นเองฮะซึ่ง สิบสอง เฟรมเนี่ยมันก็เป็นขั้นต่ำครับที่สมองมนุษย์เนี่ยมองแล้วรู้สึกว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวอย่างเช่นในแอนิเมชันบางเรื่อง แต่ถ้าหนังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ หรือบางเรื่องก็พิสดารเป็น สี่สิบแปด เฟรมต่อวินาทีก็แล้วแต่ครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาทีครับในภาพเคลื่อนไหวที่เราดูกันจาก zoetrope แบบทรงกระบอกมันก็ค่อยๆถูกพัฒนามาเรื่อยๆครับจนยุคใหม่เนี่ยเกิดเป็น zoetrope ที่เป็นรูปแบบ สาม ดี ครับก็คือการปั้นมือครับอย่าง Pixar ก็ทำเป็นเวอร์ชัน Toy Story หรือ Studio Ghibli ก็ทำเช่นกัน แต่การปั้นโมเดลพวกเนี้ยครับถ้าเราหมุนเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เห็นภาพเคลื่อนไหว ก็เลยต้องใช้พวก strobe light หรือแฟลชกระพริบเนี่ยเข้ามาช่วยครับ พยายามให้มันกระพริบที่ สิบสอง ครั้งต่อหนึ่งรอบ หรือ ยี่สิบสี่ ครั้งต่อหนึ่งรอบก็แล้วแต่ว่าอยากให้มันขยับได้ละเอียดแค่ไหน และด้วย visual ของ zoetrope เนี่ยแหละครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทีมงานเนี่ยเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าอยากเล่าวิดีโอเพลงนี้ผ่านรูปแบบ Zoetropes เมื่อได้ไอเดียแล้วเนี่ยทางผู้กำกับและทีมเนี่ยก็เลยเริ่มทดลองครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยเขาทดลองโดยการใช้ ทรี ดี Printing ครับ เพื่อที่จะหาว่าโมเดลที่ทำเนี่ยต้องวางห่างเท่าไหร่สเกลเท่าไหร่ จะใช้ไฟแบบไหนกระพริบกี่ครั้ง หมุนเร็วเท่าไหร่ คุยไปคุยมาจะทำเป็น ทรี ดี Animation ที่เป็นรูปแบบของคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดครับผม หลังจากนั้นก็มาคิดต่อครับว่าการเคลื่อนไหวของตัวละครเนี่ยจะเป็นแบบไหนผู้กำกับและทีมงานก็เลยต้องหา reference มหาศาลครับเพื่อที่จะหา action ที่มันลงตัวกับวิดีโอตัวนี้ แล้วก็เพิ่มความ cool เพิ่มสไตล์ให้กับมัน อย่างเช่น reference ของท่าวิ่งของตัวละครเนี่ยมี reference มาจากแอนิเมชันยุคก่อน มีการใส่ถุงมือให้กับฟาเรลเพื่อที่จะเหมือน reference ของมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยครับอาการวิ่งก็อย่างนี้เขาก็ใช้ reference ของการวิ่งของตินตินการ์ตูนตอนที่เราสมัยเด็ก หรือแม้กระทั่งแอนิเมชัน บี เอ็ม เอ็กซ์ ครับก็ต้องมี reference เช่นกัน หรือแอนิเมชันของ Tyler the Creator ครับก็ reference มาจากท่าเต้นของเขาที่ performance บนเวทีครับ และบางอย่างที่เขาคิดในหัวเนี่ยมันก็อาจจะหา reference ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องใช้ action ของทีมงานเนี่ยเพื่อที่จะเป็น reference ให้กับ Tyler the Creator ครับผม หลังจากที่ทำการ research แล้วเริ่มมีภาพในหัวแล้วเนี่ยก็มาถึงภาพในแง่ของ character ครับว่าหน้าตา character จะเป็นยังไง ซึ่งก็แน่นอนครับต้องมีภาพของนักร้องทั้ง สาม ท่านอยู่ในวิดีโออยู่แล้ว แล้วก็หา reference เพิ่มเติมครับ ที่มันยากก็คือต้องทำให้คนจริงเนี่ยกลายไปเป็นตัวละครที่มันเป็น action figure ครับ จุดที่ทีมงานเขาออกมาเผยเนี่ยเขาบอกว่ามันยากเพราะว่าถ้าปั้นโมเดลที่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกที่สมจริงเกินไปเนี่ยมันก็จะดูไม่สมจริง ก็คือเอาคนจริงเนี่ยเป็นแบบและทำคนให้เป็น action figure ที่สมจริงที่สุดครับ อย่างเช่น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ texture ของผ้า หรือสเกลของคนที่มันไม่ได้เป๊ะมาก หรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นรอยนิ้วมือของการปั้นรายละเอียดของการปั้นที่มันอาจจะไม่เนียบมากอะไรแบบนี้ครับ เพื่อเพิ่มความสมจริงให้กับความเป็น action figure นั่นเองครับผม หลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำ Test Animation นะครับ ซึ่งตอนที่เขาทำ Test Animation เนี่ยเขาก็เริ่มศึกษาครับว่าภาพที่มันขยับ frame rate แบบสมัยก่อนหรือแบบ สิบสอง เฟรมต่อวินาทีเนี่ยมันมันขยับแบบไหน เมื่อได้ research และ reference แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มทำวิดีโอ Test Animation ขึ้นมาครับผม จุดหนึ่งที่มันน่าสนใจสำหรับกระบวนการทำงานของมิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับก็คือวิดีโอตัวนี้มันไม่มี storyboard แบบ เอ็ม วี ทั่วไปครับจากการบอกเล่าของ Greg McNeilly ซึ่งเขาเป็น Head of ทรี ดี ของโปรเจกต์นี้ครับเขาบอกว่าหลักคิดของวิดีโอตัวนี้ครับมันเป็นรูปแบบของ Zoetrope ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันถูก fix ไว้หมดแล้ว เราจะเห็นผ่านภาพกว้างทั้งหมดในช็อตแรกของวิดีโอหมดแล้วครับ การทำงานจึงเริ่มจากการวาง layout ของโมเดลแต่ละขั้นนะครับว่าแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมี Animation Loop อะไรเกิดขึ้น และนี่ก็คือหน้าตาของภาพ layout ที่ทางผู้กำกับทำขึ้นครับจะเห็นได้ว่าเป็นภาพสเก็ตง่ายๆครับแต่ก็เห็นภาพว่าแต่ละขั้นเนี่ยมันจะมี element อะไรบ้าง มี act ประมาณไหนเพื่อที่จะ brief กับทางทีม Visual Effect หรือทีม สาม ดี ครับผม มาในถึงขั้นตอนที่จะเล่าเรื่องผ่านตัว Layout ครับ หลักการขยับ Animation ก็เรียกว่า Rigging เนาะครับ แต่วิดีโอตัวนี้มันจะไม่ได้ Animate หรือขยับผ่านการ Rigging แต่มันจะเป็นการ Animate ผ่านการหมุนของโมเดล ยี่สิบสี่ ตัว เกิดเป็น Loop Animation สอง วินาทีต่อ หนึ่ง รอบ ซึ่งในหนึ่ง loop เนี่ยมันคือการเคลื่อนที่ของตัว zoetrope หนึ่งรอบครับก็คือวงๆเนี่ยหนึ่งรอบ และก็จะเล่าผ่านภาพเคลื่อนไหว สิบสอง เฟรมต่อ หนึ่ง วิทำให้ต้องมีโมเดลชิ้นเดียวกันเนี่ย ยี่สิบสี่ ชิ้นในอิริยาบถที่ต่างกัน นั่นสรุปได้เป็นองค์ประกอบโมเดลทั้งหมดเนี่ยกว่า สองพัน ชิ้นด้วยกันนะครับผม จากการที่คุณเกรกแมกนิลี่เนี่ยได้มาเล่าผ่านการสัมมนาที่ New Blood Festival ครับเขาก็ได้บอกขำๆว่าหลายๆ ครั้งครับทีมงานก็มาเชียร์ว่าไหนๆก็ปั้นเป็นโมเดลมาแล้วทำไมไม่ปริ้นเป็น ทรี ดี print แล้วก็ถ่ายจริงซะเลย และเขาก็ได้ลองคำนวณดูว่าถ้าจะทำเป็นโมเดลจริงเนี่ยมันจะมีความกว้างถึง ห้า เมตร และสูง สอง เมตรกว่าๆคิดดูว่ามันเป็นไซส์ที่มหึมามาก และมันอาจจะเพิ่มความซับซ้อนในการทำงานครับก็เลยสรุปเป็นทำ ทรี ดี Animation ให้มันสมจริงที่สุดดีกว่าละกัน เมื่อได้โมเดล zoetrope แบบเต็มๆแล้วเนี่ยก็เริ่มดีไซน์ช็อตครับว่าช็อตมันจะหน้าตาประมาณไหนวางกล้องยังไงจัดแสงยังไง ซึ่งการเล่าแบบ zoetrope เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดครับ ทุก action เนี่ยมันจะมีแค่ สอง วิในหนึ่ง Animation Loop เพราะฉะนั้นก็คือต้องเล่าเรื่องผ่านการวางกล้องที่หลากหลาย แล้วก็ยังสวยงาม เพื่อที่จะใช้ประโยชน์จาก loop Animation สอง วิให้ได้มากที่สุดครับ setting กล้องเขาก็จะ setting กล้องแบบชัดตื้นครับเพื่อที่จะจำลองรูรับแสงของกล้องจริง แล้วก็จะใช้เทคนิคการเคลื่อนกล้องที่มันดูไม่ซับซ้อนมาก เพื่อที่จะเลียนแบบกล้องจริงให้ได้มากที่สุด อีกด้านก็คือแสง อย่างอันนี้คือเฟรมทั้งหมดที่อยู่ในวิดีโอครับ หลักๆก็จะใช้เป็นแสงฉูดฉาด มี contrast สูง แล้วก็ใช้สีไม่เยอะครับ ให้มันเป็นในทางเดียวกัน อาจจะเปลี่ยนสีไปบ้างตาม character แรปเปอร์แต่ละคนครับ จุดสังเกตอีกอย่างก็คือด้วยความที่มันเป็น Animation Loop สอง วิครับ มันมีข้อจำกัดก็คือโมเดลนั้นมันจะ lip sync ไม่ได้ครับ ถ้านึกถึงภาพความเป็นจริง แปลว่าเมื่อวางกล้องได้แล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมาขยับปากโมเดลแต่ละตัว ให้สามารถ lip sync ไปตามท่อนเพลงได้อีก ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจมากเลยทีเดียวครับมิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับผมคิดว่าเป็นมิวสิกวิดีโอที่ดีได้ เพราะว่าเขาเลือกที่จะใช้สไตล์ภาพที่มันโดดเด่น และก็มี execution ที่มันชาญฉลาด ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนฟังเพลงและคนดู เอ็ม วี แบบเราครับ ที่ทำให้เราได้เห็นผลงานเจ๋งๆ ผ่านคนเก่งๆ แล้วก็เทคโนโลยีที่มันทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นไปได้มากขึ้น